สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็พามาชมทุ่งนาเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ทำการไถ ดินไปหนึ่งรอบแล้วก็ปรับไปหกชั่วโมง ปรับพื้นที่ ให้มัน เสมอนะครับ โดยใช้รถไถใหญ่ ตอนนี้ก็น้ำมันแพงนิดค่า ไถค่าดันก็ขึ้นนะครับ ค่าดันชั่วโมงละเมื่อก่อนก็ห้าร้อยบาท แต่ตอนนี้ ขึ้นเป็นหกร้อยบาทแล้วครับ เพราะว่าน้ำมันดีเซลแพง ลิตรละสามสิบห้ากว่าๆนะครับ ก็ ในส่วนของ วันนี้ก็จะเป็นทำนารอบสามนะครับ รอบสองก็เจอปัญหาเก็บ น้ำท่วมข้าว นิดหน่อยนะครับ ก็ได้ไม่พอ สมควรครับ แต่ได้กำไรนิดหน่อย อันนี้ก็รอบสาม ในส่วนของนาแปลงนี้ก็สิบแปดไร่เช่นเคยนะครับ นี่ทำการ สูบน้ำเข้านา โดยใช้เครื่อง รถ คูโบต้านะครับเก้าแรง ชุดนี้ก็ซื้อมาสองหมื่นนะครับ รถมือสอง แล้วก็ท่อไป ทำการซื้อมาเมื่อเช้านะครับ เพราะว่าท่อเก่า มันรั่วมันแตกก็เอาไปให้ช่างเขาทำให้ ก็ไป ทำการซื้อท่อมาใหม่นะครับ ความยาวก็สิบหกคูณ หกนิ้วนะครับ หน้าหก ก็สูบประมาณ สองสาม วันถึงถึงจะเต็มนะครับ สูบทำการแช่ วันเสาร์เราก็จะ ทำการ ย่ำรอบแรก ก็ มีดังรูปนี้นะครับ นารอบ ที่สามนี้ก็จะ เปลืองน้ำมันหน่อยนะครับ เพราะว่า ฝนก็ไม่ค่อยตกแล้ว เพราะว่าเข้า ฤดูหนาว แต่ว่ารอบนี้ถ้าน้ำพอนะครับ ก็ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า ปัญหาของน้ำท่วมไม่มี ก็ทำวันนี้ก็มาทำการ สูบน้ำเพื่อ แช่ ดินไว้นะครับ เพื่อที่ให้ดินนั้น แตกแล้วก็ เละ เพื่อที่จะย่ำง่ายๆ ส่วนตรงไหนก็ที่ สูงแล้วเราก็จะทำการ ปรับเพื่อให้มันเสมอแล้ว บิ่งไหนเล็กแล้วก็ ไถหัวคะน้าออก เพื่อที่จะให้ข้าวได้ปริมาณที่ เยอะขึ้นนะครับ ก็รอบนี้เราดันออก สองแถวนะครับ หัวคะนา